Welcome back to my channel. สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้ง ขอบคุณมาก ๆ ที่ทุกคนเข้ามาชมคลิปนี้เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ผมมีรีวิวรถที่หลายคนรอคอย และเป็นตำนานหนึ่งใน SUV ที่หลายคนให้ความไว้วางใจมากที่สุดคันหนึ่ง นั่นก็คือ 2026 Mitsubishi Pajero ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ทั้งแข็งแกร่ง ทรงพลัง พร้อมลุย และยังใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ควรพลาดครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม หรือ Subscribe ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถเด็ดๆ เท่ๆ และเนื้อหายานยนต์แบบจัดเต็มจากช่องนี้ครับ เริ่มกันเลยกับ 2026 Mitsubishi Pajero นี่คือ SUV ที่ชื่อเสียงและตำนานของมันมีมายาวนานหลายสิบปี ด้วย DNA ที่ออกแบบมาให้เหมาะกับการลุยทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบ ทางฝุ่น ทางดิน หรือเส้นทางออฟโรดสุดโหด ด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และเทคโนโลยีการทรงตัวที่เหนือชั้น เมื่อมองจากด้านหน้าภายนอก สิ่งแรกที่สะดุดตาคือหน้าตาที่ดูแข็งแรงและภูมิฐานอย่างลงตัว กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ของปี 2026 ดูหนักแน่นและพรีเมียม พร้อมไฟหน้า LED ที่ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ดีไซน์โดยรวมดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ทำให้ Pajero ใหม่ยังคงเอกลักษณ์ของ SUV ตัวจริงอยู่ครบถ้วน ตัวรถมาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยลายใหม่ที่ดูเข้ากับบุคลิกของตัวรถอย่างลงตัว เส้นลายตัวถังมีความลื่นไหล แต่แฝงความดุดัน ให้ความรู้สึกว่าพร้อมจะลุยได้ทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางในเมือง ไปต่างจังหวัด หรือแม้แต่เส้นทางที่ท้าทายอย่างภูเขาและป่าเขา เมื่อเราเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งที่สะดุดตาทันทีคือความกว้างขวางและความหรูหราที่ใส่มาให้ แม้จะเป็น SUV สายลุย แต่ Mitsubishi ก็ไม่ละเลยเรื่องความสะดวกสบายภายใน เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพดี นั่งสบายตลอดการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายใหญ่พอสำหรับกล่องสัมภาระ กระเป๋าเดินทาง หรืออุปกรณ์เดินทางแบบครบครัน หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของคุณง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมเสียง ระบบนำทาง และฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ใช้งานง่ายและเข้าใจไม่ยาก รวมถึงช่องชาร์จ USB และช่องชาร์จไร้สาย ที่ช่วยให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องแบตมือถือเมื่ออยู่ในทริปยาวๆด้วย ในส่วนของสมรรถนะ 2026 Mitsubishi Pajero ยังคงเป็น SUV ตัวจริงไว้ได้อย่างครบถ้วน โดยมาพร้อมขุมพลังที่แข็งแกร่งและประสิทธิภาพสูง เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ถูกปรับปรุงให้แรงและประหยัดขึ้น พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น ระบบขับเคลื่อน 4WD ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเปียก ทางลูกรัง หรือพื้นผิวที่ไม่เรียบ ให้ความมั่นใจในการขับขี่ตลอดเส้นทาง ระบบช่วงล่างของ Pajero ก็ได้รับการปรับแต่งมาอย่างดี เพื่อให้การขับขี่ในเมืองนุ่มนวลและในเส้นทางต่างจังหวัดยังคงให้ความรู้สึกมั่นคง ไม่กระด้างจนเกินไป พวงมาลัยให้การตอบสนองที่แม่นยำและคมทำให้ควบคุมรถได้ง่ายแม้ในเส้นทางที่ท้าทายก็ตาม อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนชื่นชอบใน Pajero คือ ระบบ Off-Road Mode ที่ช่วยปรับการทำงานของระบบขับเคลื่อนและระบบควบคุมการทรงตัว ให้เหมาะกับสภาพถนนในขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นทางดิน ทางทราย ทางหิน หรือการขึ้นลงทางลาดชัน ระบบนี้จะช่วยให้คุณขับได้อย่างมั่นใจมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องกังวลว่ารถจะเสียการทรงตัว ระบบความปลอดภัยใน Pajero ก็จัดเต็มไม่แพ้ใครเช่นกัน เพราะมาพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบกล้องรอบตัว 360 องศา ที่ช่วยให้คุณมองเห็นรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ พูดถึงเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมัน แม้ Pajero จะเป็น SUV ที่มีขนาดใหญ่และขุมพลังทรงพลัง แต่ด้วยการปรับปรุงระบบการจ่ายเชื้อเพลิงและระบบเกียร์ใหม่ทำให้มันสามารถจัดการการใช้น้ำมันได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า โดยเฉพาะเมื่อขับในเมืองและการเดินทางระยะไกลด้วย หลายคนเลือก Pajero ไม่ใช่เพราะมันแค่ลุยได้ แต่เพราะมันคือ SUV ที่ใช้งานได้จริงในทุกวัน ใช้ขับไปทำงาน ส่งลูกไปโรงเรียน ขับเที่ยวต่างจังหวัด พาไปปิกนิก หรือออกแคมป์ก็ทำได้โดยไม่ต้องสงสัยเลยว่ารถจะพาไปไม่ถึง ในด้านของราคาก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆสำหรับรถในระดับนี้ เพราะคุณได้ทั้งสมรรถนะ ความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และความแกร่งแบบ SUV เต็มตัว ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับแล้ว บอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ครบทุกด้านในคลาส SUV ขนาดใหญ่ครับ สรุปแล้ว 2026 Mitsubishi Pajero คือ SUV ที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียว ทั้งดีไซน์ที่โดดเด่น สมรรถนะที่ทรงพลัง ความปลอดภัยที่ครบครัน และการใช้งานจริงที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างแท้จริงครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องการรถสำหรับครอบครัว หรือคนที่รักการผจญภัย Pajero คันนี้ก็พร้อมพาคุณไปในทุกเส้นทางครับ ถ้าคุณคิดยังไงกับ 2026 Mitsubishi Pajero คันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนะครับ ว่าคุณชอบจุดไหน หรืออยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนต่อไป แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม หรือ Subscribe เพื่อสนับสนุนผมในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาอีกครับ ขอบคุณมากๆที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ